สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับพานาคอตต้านะครับรสเสาวรสนะครับตรา swf นะครับก็เดี๋ยวเราลองชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับหลายคนนะครับอาจจะไม่รู้ว่าพี่อั้นพานาคอตต้าคืออะไรเหรอพานาคอตต้านะครับก็คือขนมของหวานนะครับของอิตาลีนะครับเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องไปถึงอิตาลีนะครับเดี๋ยวนี้คนไทยเราก็ทำกินเองได้แล้วนะครับโอเคครับก่อนกินมาส่วนประกอบก่อนนะครับในนี้นะครับก็เขียนว่าเป็นน้ำนมโคนะครับ 30% วิปปิ้งครีม 23% น้ำตาล 6% เสาวรส 4.1% นะครับมะม่วง 1.3% เดี๋ยวก่อนบอกว่ารสเสาวรสเอ้ยแต่ใส่มะม่วงด้วยโอเคไม่เป็นไรนะครับถือว่าได้เพิ่มเติมมาแล้วก็มีเกลือนะครับ 1% โอเคมีแค่นี้ละจ้ามาแกะกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างตึ้งๆนี่จ้านี่ครับปึ๊บพานาคอตต้านะครับก็หลักๆก็จะมีอะไรเป็นพวกวิปปิ้งครีมนะครับนมแล้วก็น้ำตาลแล้วก็เจลาตินนะครับเพื่อทำให้เกิดการแข็งตัวนะครับนี่จ้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับปึ๊บ ฉันก็แกะนี้มา โอเคนะกลิ่นก็ถือว่าทำใช้ได้ดีนะครับคราวนี้ชิมรสชาติ ตัวนี้ ทำได้ค่อนข้างที่จะดีตัวนี้นะครับคุณจินตนาการง่ายๆเลยถ้าเกิดคุณนะครับเคยกินเค้กราคาแพงๆนะครับไอ้รสชาติตัวนี้มันคือวิปปิ้งครีมนะครับที่ทานะครับในเค้กของราคาแพงๆแต่ว่านี่ครับนี่ก็ทำเป็น ให้มันใส่เจลาตินไงให้มันอยู่คงที่ได้ดังนั้นเนี่ย ใครที่ชอบกินวิปปิ้งครีมนะครับไอ้ตัวนี้ได้อยู่แล้วก็ ไม่มันแล้วก็ไม่หวานมากเกินไปนะจ๊ะ ถือว่าเป็นวิปปิ้งครีมเกรดดีนะครับใช้ได้ใช้ได้ไม่มันไม่หวานมากเกินไปนะครับเพียงแต่เขาใส่เจลาตินพอใส่เจลาตินปุ๊บมันก็จะแข็งนะครับโอเคคราวนี้เดี๋ยวลองชิมครับกับเสาวรสว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะไม่ใช่เสาวรสอย่างเดียวด้วยนะมันมีมะม่วงด้วยนะครับอ่านตามส่วนประกอบนี่จ้าเทลงไป ตึ๊ดนี้ออกมาปุ๊บ โอเคนะ เนื่องจากตัวนะครับพานาคอตต้าของเขาเนี่ย ไม่ได้มีรสชาติมันอะไรมาก ดังนั้น พอเจอรสเปรี้ยวของ เสาวรสเนี่ย โอเคเลย มันก็ได้ความเปรี้ยวนะครับของเสาวรสนำแล้วก็มีแบบรสชาติเนี่ย ของวิปปิ้งครีมอ่อนๆออกมานะครับ แล้วก็การกัดแบบนิ่มๆอ่ะเนื่องจากเขาใส่เจลาตินเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็แบบเลยนิ่มๆไง ก็กินแล้วก็ลื่นคอดีโอเคถือว่าทำให้ได้ดีนะครับเพราะตรงเนี้ย พานาคอตต้าคุณชื่อง่ายเลยมันคือวิปปิ้งครีมนะครับที่ใส่เจลาตินทำให้เกิดอาการแข็งแต่ถ้าเกิดเขาใช้วิปปิ้งครีมเกรดไม่ดีครับมันจะหวานจะเลี่ยนแต่นี่ก็ถือว่าทำได้ดีนะใช้วิปปิ้งครีมที่แบบว่า เกรดค่อนข้างที่จะดีนะครับก็ถือว่าไม่หวานไม่เลี่ยนเกินไปนะครับโอเคครับก็ถือว่าผ่านอย่างแล้วกับเจ้านี้โอเคครับก็จบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับเจ้าฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ